สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนาย C9 Channel กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เกม New World ก็ดำเนินผ่านมาเดือนกว่าๆนะครับ หลายคนก็เล่นคอนเทนต์ End Game กันไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับและสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ แล้วก็ได้เงินไปด้วยนะครับ ผมแนะนำมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ที่ผมชอบนะ ผมจะมาทำวันละครั้งนะครับ ก็คือ Quest Faction แบบ PVE นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเลเวล 60 แล้วนะครับ เราอยู่ในช่วง End Game ของเราพอสมควรแล้ว quest พวกนี้ที่เป็น Elite เนี่ยไม่ได้ยากแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามี Daily Bonus นะครับ วันละ 3 quest ซึ่ง Daily Bonus เนี่ยครับทำให้เราได้เงินและ EXP เนี่ย 10 เท่าจากปกตินะครับ อย่าง quest นี้เนี่ยได้เงิน 23.6 นะครับEXP เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราเลเวล 60 แล้ว 23.6 นั่นกลายเป็นว่าเราจะได้ 236 อันนี้ผมไปทำมาแล้วนะครับ2 quest เดี๋ยวผมส่งเลยนะครับ ไหนเงิน 226 เห็นไหมฮะเมื่อกี้ อีกอันนึง อันนี้ 22.04 นะครับ ปึ๊บส่ง ได้ 211.05 นะครับ ก็ประมาณ 10 เท่านะครับ โดยที่มันก็จะมี quest ที่นี่ครับถ้ามัน quest ธรรมดาก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ อันนี้ 13.7 นะครับ เพื่ออาจจะไม่ได้รับไปหรือที่เป็นลงดันอาจจะได้เยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปลงพอดีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปลงก็ไม่เป็นไร เราก็ skip ไปนะครับ ไม่ต้องไปกดรับมันก็ได้นะครับ เราจะทำ quest พวกนี้นะครับ เนี่ยได้ 24.14 อันนี้คือ quest ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เราก็สามารถไปทำได้ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปทำมา2 quest นะครับ ก็เป็นการถือว่าวิ่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในฉากกับเมืองที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ เมืองนี้นะฮะ เป็นเมืองที่ผมชอบสุดในเกม New World เลยก็คือ map Ebon Scale Reach นะครับนะเพื่อนๆก็ว่างๆนะครับ เบื่อๆจากการเล่นคอนเทนต์ปกติก็ลองมาร่วมสนุกมาเล่น quest ขำๆ แล้วก็ได้เงินกันไปนะครับ วันหนึ่ง600-700 สบายๆด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ